ทุกที่หนึ่งห้าสองสอง
สี่หนึ่งห้าสองสองเพียง
วันที่สี่จุดเกิดเหตุ นำผู้บาดเจ็บชายหนึ่งรายวันที่ห้ารพกรุงเทพ คู่กรณีแจ้งว่าเดี๋ยวใช้สิทธิรักษาพรบของรถยนต์
ใช่ ในส่วนจักรยานยนต์นั้นดำเนินการอย่างไรเพียง
ญาติดำเนินการ
เอาอย่างกับบ้าใส่ไป
ญาติดำเนินการโอเคพี่ได้
สักครู่ครับศูนย์
ไปรถจักรยานยนต์จะเป็นญาติดำเนินการนะ
คู่กรณีตกลงได้แยกย้ายหรือไม่
ถูกต้องเป็นถูกไหม
ใช่ สี่หนึ่งห้าสองสองเราถึงที่หมายไปในสถานปากซอยวิไลนครศรีมา วอที่สิบจักรยานยนต์ถูกรถยนต์เก๋งเฉี่ยวชนบาดเจ็บหนึ่งราย เคลื่อนย้ายนำวิธีบ้านโรงพยาบาลกรุงเทพ
กรุงเทพเลยนะ
ตามความประสงค์การใช้พรบตามสิทธิรักษา ผู้กลับต้องศูนย์เจ็ดสามเก้า
อย่าขาดหมดไม่ไม่ถึงเลย
สามสามเจ็ด
ไปเฮียเหลี่ยมคันที่สามแค่คันที่สี่นะ
ที่เราสูง ที่สามศูนย์เจ็ดสี่หนึ่ง ปากทางเข้า ยี่สิบสามเจ็ด ที่สิบสองวันยี่สิบสามเจ็ด